Hello everyone นะครับ วันนี้พบกับ Teacher Duck อีกเช่นเคยในช่องครูดักสอนอิงนะครับครูดักสอนอิงนั่นเองนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนในเรื่องของอาการเจ็บป่วยนะครับ หรือว่า Unit ไฟว์ นะครับในหนังสือพอวนะครับ Unit ไฟว์ ชื่อว่า How healthy are you? How healthy are you? นะครับสุขภาพของคุณเป็นอย่างไรนั่นเองนะครับ วันนี้นะครับ อยู่ใน อี พี ที่หนึ่งนะครับ อี พี หนึ่งนะครับ วันนี้นะครับครูจะมาสอนในเรื่องของรูปประโยคนะครับ ที่นักเรียนสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับทุกวันนี้ยิ่งยิ่งมีนะครับโรคไข้เจ็บไข้ได้ป่วยเยอะมากเลยนะครับโรคเจ็บไข้ได้ป่วย เราจะถามว่ายังไง ว่าเขามีอาการยังไงนะครับ เราไปดูกันเลยนะครับ ตัวอย่าง What's the matter with you? What's the matter with you? Ouch! I have a toothache. I have a toothache. Ouch! Ouch! เมื่อสักครู่นะครับก็เป็นตัวอย่างเหตุการณ์นะครับ การใช้รูปประโยคนะครับ เกี่ยวกับการถามว่าอาการเป็นยังไงบ้างนะครับ ด้วยโดยโดยการใช้ประโยคนะครับ What's the matter with you? What's the matter with you? เอาเวลาคนตอบนะครับก็ต้องตอบว่า I have ตามด้วยอาการที่เป็นนะครับ I have ตามด้วยอาการที่เป็นถาม you ต่อไปนะครับวันนี้นะครับเราจะมาเรียนในเรื่องของคำศัพท์ที่เกี่ยวกับอาการเจ็บป่วยนะครับ ในบทที่ห้านะครับ ที่คุณครูกำหนดให้นะครับในหนังสือเนาะ New express นะครับอาอาการแรกนะครับก็คืออาการโอ้ยโอ้ยอาการอะไรครับ ปวดอะไรครับ ปวดฟันเนาะอาการปวดฟันเจ็บตรงแก้มเนาะอาการปวดฟันพูดตาม teacher นะครับ A toothache a toothache นะครับคืออาการปวดฟันนั่นเองนะครับคำต่อไปนะครับก็คืออาการเจ็บตรงนี้ครับ เจ็บตรงศีรษะนะครับ พูดตาม teacher นะครับ ปวดศีรษะก็คือ a headache a headache นะครับก็คืออาการปวดศีรษะนั่นเองนะครับ อาการต่อไปต่ำลงมานะครับต่ำลงมาตรงนี้ที่ที่กระเพาะอาหารนะครับก็คือ a stomach ache a stomach ache ก็คืออาการปวดท้องนะครับ อ่าอาการต่อไปนะครับ นักเรียนเคยได้ยิน ที่บรรเทาอาการไข้ที่แปะหน้าผากที่ชื่อว่า cool fever นะครับ cool cool แปลว่าเย็นนะครับ fever ก็คือ อาทำให้อาอาการไข้นั้นเย็นลงเนาะด้วยด้วยประโยคที่ด้วยคำศัพท์ที่ว่า fever fever นะครับ fever a fever นะครับ ก็คือเป็นไข้นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับอ่าตรงนี้เลยครับ เจ็บตรงนี้ เจ็บตรงนี้อ๋อเริ่มเจ็บอ่าแสบแสบเจ็บเจ็บนะครับ ก็คือคอเป็นไง ภาษาอังกฤษก็คือ a sore throat a sore throat นะครับ a sore throat ก็คืออาการเจ็บคอนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับอ่าน้ำมูกไหล น้ำมูกไหลนะครับ มีอาการไอน้ำมูกไหลหลายอย่างอาการหลายอย่างเลย อาการไม่สู้ดีเลยนะครับ ก็คือเป็นอาการเป็นหวัด อาการเป็นหวัดก็คือ a cold a cold นะครับ พูดตาม teacher นะครับ repeat after me
Better out than in.
ต่อไปนะครับ อาการ a cough a cough นะครับ a cough ก็คืออาการไอนะครับ อาการไอนะครับ อาการไอ <coughs> I have a cough I have a cough นะครับนักเรียนเอาไปต่อท้ายประโยคที่คุณครูกำหนดให้นะครับ I have ตามด้วยอาการ I have บวกอาการนะครับ ต่อไปอาการยอดฮิตในตอนนี้ก็คืออาการโควิด สิบเก้า นะครับ ได้ได้รับการ test มาเรียบร้อย ไม่ว่าจะเป็น Antigen Case Test Kit นะครับ คือ เอ ที เค นั่นเอง หรือว่าอาการอ่าเออไม่ใช่การตรวจด้วยอ่าอ่าอะไรสักอย่าง พี ซี อาร์ สักอย่างนี่แหละครับ teacher ก็จำไม่ค่อยได้เนาะ ถ้าบอกว่าได้รับการ test มาแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็คือโควิด สิบเก้า นะครับ ก็บอกว่า I have COVID nineteen I have COVID nineteen นะครับ หรือว่าฉันมีอาการ ฉันเป็นโควิด สิบเก้า นั่นเองนะครับ นะครับนะเป็นการคำศัพท์ต่างๆ เนาะที่ครูกำหนดให้ โดยการใช้ประโยคที่บอกว่าถามด้วยบอกว่า What's the matter with you? What's the matter with you? นะครับ นักเรียนก็ต้องตอบว่า I have I have บวกอาการนั้นๆนะครับ I have บวกอาการนั้นก็คือ I have toothache I have a headache I have a a toothache I have a headache I have a sore throat I have a cough นะครับ ไอนะครับ หรือว่า I have uh, a fever นะครับ ก็คืออาการเป็นไข้นั่นเอง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับรูปประโยคและก็คำศัพท์ที่ครูให้นะครับ อย่าลืมกลับไปทบทวนก็คือ เวลามีคนถามว่า What's the matter with you? What's the matter with you? ถามอยู่ตอบ I นะครับตามตามด้วยก็คือขึ้นต้นด้วย I have I ก็คือฉัน have ก็คือมีนะครับ I have ตามด้วยอาการที่เป็นนะครับ I have ตามด้วยอาการที่เป็น เช่น I have headache นะครับ ก็คือฉันปวดหัวนั่นเองนะครับ หรือว่าอาการต่างๆที่ครู teacher สอนไปแล้วนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อนักเรียนและคนที่สนใจสำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปนี้นะครับ Teacher Duck ขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Teacher Duck ด้วยนะครับชื่อช่องว่าครูดักสอนอิงอิงอิงนะครับครูดักสอนอิงนั่นเองครูดักสอนภาษาอังกฤษนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกลับไปทบทวนประโยคที่ teacher สอนและคำศัพท์นะครับ เกี่ยวกับอาการเจ็บป่วยต่างๆ วันนี้ขอให้ทุกคนไม่มีอาการเจ็บป่วยใดๆนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกๆคนวันนี้คุณครู Teacher Duck ลาไปก่อนนะครับ Goodbye.